ไม่ต้องพูดอะไรมาก ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า let's go
ฐานเหรอ ตอนนี้กำลังฮิตกันมากเลยนะ
การ์ดอธิษฐานอะไรเหรอ
ก็มีพวกการ์ดการเรียน diet หรือว่าความรักนะสิ มีการ์ดอยู่หลายประเภทเลยนะ เขาว่าแค่พกการ์ดเอาไว้คำอธิษฐานก็จะเป็นจริงได้ละ ดีจังเลยนะ นี่
clow card ใบต่อไปลิปเติ้ลการ์ดที่ทำให้สิ่งของผู้คนขนาดตัวหดเล็กลงได้ลิปเติ้ลอยู่ภายใต้พลังของ life สังกัดพลังซันหรือเคเบลอส รูปร่างและลักษณะลิปเติ้ลมีผิวสีเหลืองตาสีเหลืองใส่ผ้าคลุมสีเหลืองเข้มสวมหมวกมีวงกลมสีแดงเด่นเป็นสง่า นิสัยของลิปเติ้ล เห็นน้องน่ารักแบบนี้นะครับแต่จริงๆลิปเติ้ลเป็นคนที่กวนส้นตีนมาก น้องชอบแกล้งคนครับแล้วตอนที่ซากุระตัวหดเล็กลงลิปเติ้ลก็ตามมาขำซากุระอีกความสามารถของลิปเติ้ลลิปเติ้ลสามารถย่อขนาดและย่อพลังเวทของคนที่โดนได้ ตอนผนึกลิปเติ้ลหลังจากที่ซากุระตัวหดเล็กลงแล้วตัวเธอนั้นต้องพยายามเอาตัวเองให้รอดจากแมวตะกั่แตนตำข้าว แต่โชคชะตาก็ยังช่วยซากุระจังอยู่เธอได้พบกับเคโรจังทั้งสองคนออกตามหาลิปเติ้ลซากุระกระโจนเข้าที่ตัวของลิปเติ้ลทำให้ตัวของเธอนั้นกลับมาใหญ่ และเธอก็ทำการผนึกลิปเติ้ลไปได้ clow card ใบต่อไปมิลเลอร์การ์ดที่ใครหลายคนชื่นชอบและอยากจะให้ได้คู่กับคุณพี่โทยะ มิลเลอร์อยู่ภายใต้พลังของเออร์ตี้สังกัดซันหรือเคเบลอสรูปร่างและลักษณะของมิลเลอร์ มิลเลอร์ปรากฏตัวออกมาคล้ายกับเด็กผู้หญิงมีผมสีเขียวอ่อนดวงตาสีเขียวใส่ชุดจีนโบราณที่คลุมจนไม่เห็นขาแล้วก็เท้ามือถือกระจกใน art card นะฮะ เห็นอยู่ใช่ไหมเห็นอยู่ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ปีกนะฮะผมไปหามาเขาเขียนไว้ว่าเป็นกระจกนะเหมือนเป็นเศษกระจกแล้วก็ตรงบริเวณหน้าผากของมิลเลอร์จะเป็นกระจกนะฮะความสามารถของมิลเลอร์ตอนที่เธอปรากฏตัวออกมาครั้งแรกเธอปลอมเป็นซากุระและก็ใช้ร่างซากุระอันนี้สร้างความวุ่นวายไปทั่วและตอนที่ซากุระผนึกชุดเธอก็มอบกระจกของเธอให้แก่ซากุระในการสะท้อน damage ของชุดสวนกลับไป มิลเลอร์ถือว่าเป็น clow card ไม่กี่ใบที่สามารถพูดโต้ตอบกับมนุษย์ได้นิสัยของมิลเลอร์ตอนที่ปลอมเป็นซากุระเธอใช้ร่างซากุระอันนี้สร้างความเดือดร้อนและความวุ่นวายไปทั่วเมืองโทโมเอดะ แล้วก็พาคุณพี่โทยะนั้นไปตกหน้าผาอีก ดูเหมือนว่าจะเป็นการ์ดที่นิสัยไม่ดีชอบแกล้งคนนู้นคนนี้แต่ภายหลังมิลเลอร์ก็รู้สึกสำนึกผิดกับการกระทำของตน มิลเลอร์ก็บอกใบ้ซากุระทำให้ซากุระนั้นสามารถผนึกเธอไปได้ และหลังจากนั้นมิลเลอร์ก็เป็นการ์ดที่ดูสุภาพอ่อนโยน ดูซื่อสัตย์กับตัวของซากุระเป็นอย่างมาก ตอนผนึกมิลเลอร์ ซากุระต้องทายมิลเลอร์ให้ถูก มิลเลอร์นั้นเป็นการ์ดพิเศษ วอร์ตี้ วินดี้ก็ทำอะไร มิลเลอร์ไม่ได้ ซากุระนึกถึงตอนที่เธอนั้นใช้ clow card ทำนาย และบวกกับมิลเลอร์ที่รู้สึกสำนึกผิด บอกใบ้ทำท่าทางตามซากุระ ซากุระก็นึกถึงกระจกก่อนที่เธอจะพูดคำว่า มิลเลอร์ มิลเลอร์กลับคืนสู่รูปลักษณ์เดิม ก่อนที่เธอจะให้ซากุระผนึก เธอเข้าไปจุ๊บคุณพี่ และให้ซากุระผนึกไป เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ มิลเลอร์ทำหน้าที่เป็นเหมือนทูตคอยสื่อสารกับซากุระว่าพวกการนั้นต้องการอะไร Light Dark Mirror Nothing หรือ Hope สามารถพูดคุยโต้ตอบกับมนุษย์ได้ ในซากุระการ์ดจะมีอยู่ตอนหนึ่งเธอได้รับริบบิ้นสีเขียวมาจากคุณพี่ทำให้ใน art card ของซากุระการ์ดผมของเธอจะมีริบบิ้นปรากฏตัวออกมา เอ๊ะ ปรากฏตัวใช้คำนี้ได้ไหมวะ มิลเลอร์นะฮะ ควรอยู่ในสังกัดของวอตตี้เราจะเห็นฉากหนึ่งที่มีวอตตี้ปรากฏอยู่ในการทำนายของ clow card แต่อันนี้เขาเขียนไว้แบบนี้นะครับ กระจกทำมาจากแก้วแล้วก็เหล็กซึ่งมาจากผืนดิน
ขอโทษนะ
clow card ใบต่อไปเมสการ์ดที่สร้างเขาวงกตที่ซับซ้อนเมสอยู่ภายใต้พลังของเออร์ตี้อยู่ภายใต้อำนาจของซันหรือเคเวลอสรูปร่างของเมสเมสปรากฏตัวออกมาตอนแรกเป็นเขาวงกตแบบใน art card ก่อนที่จะค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างไปเป็นเขาวงกตแบบอื่น นิสัยของเมสเมสไม่ชอบคนที่ขี้โกงนะฮะ ความสามารถ เมสสามารถปรับเปลี่ยนเขาวงกตได้แล้วก็จับคนเข้าไปอยู่ในเขาวงกตที่เมสข้าง ตอนผนึกเมส ชาวหลาน โทโมโยะ เมยหลิง ซากุระ ตกมาในเขาวงกตของเมส ซากุระใช้การ์ดซอส ตัดกำแพงก็ไม่เป็นผล ใช้ไฟบินขึ้นไปสำรวจ เมสก็ทำกำแพงให้มันสูง สุดท้ายก็ได้อาจารย์มิซึกิที่ใช้กระดิ่งทำนายกำแพง พอออกมาได้ซากุระทำการผนึกเมสไปได้ แต่การนี้ไม่ได้ตกอยู่ในมือของซากุระ แต่อาจารย์มิซึกิเป็นคนได้ไป แต่อาจารย์เลือกมอบให้แก่ซากุระ clow card ใบต่อไป Return การ์ดจะนำพาคุณนะกลับคืนสู่อดีต พี่พาผมกลับไปวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ทีพี่ Return อยู่ภายใต้พลังของ Light สังกัดพลังซัน รูปร่างลักษณะของ Return ตอนหลุดออกมาเป็นหมอกสีดำก่อนที่จะถูกซากุระผนึกไป ใน art card จะปรากฏเป็นเอลสาวสวมผ้าคลุม ถือนาฬิกา นาฬิกาแบบบ้านเราครับ นาฬิกาแบบเรือนๆแต่ในตอนที่ 27 ตอนเป็น art card นะฮะจะปรากฏเป็นรูปนาฬิกาทราย ความสามารถตอนหลุดออกมาจาก Clow Card Return ได้ยืมพลังของต้นไม้ซากุระของศาลเจ้าซึคิมิเนะในการพาซากุระย้อนเวลากลับไปดูเหตุการณ์ในอดีต แล้วก็ตอนเป็นซากุระการ์ด ซากุระใช้ Return ย้อนเวลาไปคุยกับคุณโค ตอนผนึก Return ซากุระที่ถูก Return จับเข้ามาในตัวต้นไม้ของศาลเจ้าซึคิมิเนะ เธอเฝ้าดูเหตุการณ์ความหวานเจี๊ยบ ของคุณพี่โทยะกับอาจารย์มิซึกิ คบเธอครับ จนกระทั่งเฉาหลานนั้นได้ใช้ time หยุดกระแสกาลเวลาย้อนกลับของ Return ซากุระหลุดออกมาจากตัวของ Return Return ปรากฏตัวออกมาเป็นเวอร์ชั่นหมอกสีดำก่อนที่ซากุระจะผนึก Return ไปได้ หลังจากผนึก Return เสร็จเฉาหลานที่เหนื่อยมากๆจากการใช้การ์ด time ซากุระที่เป็นห่วงก็เลยกอดเฉาหลานไปหนึ่งที ถ้าซากุระไม่สามารถกลับออกมาได้ซากุระจะต้องอยู่จนถึงช่วงเวลาณปัจจุบันนะครับ โคริกับอาจารย์มิซึกิรับรู้ถึงการย้อนเวลากลับมาของซากุระ Time กับ Return แตกต่างกัน แล้วก็เป็นการ์ดที่ใช้พลังเวทค่อนข้างสูง แล้วก็การ์ดสองใบนี้ชาวหลาเป็นคนครอบครองไป Clow Card ใบต่อไปมิสเตอร์วิกถูกใจสิ่งนี้ครับช็อตหรือ Headshot การ์ดที่จะโจมตีลำแสงใส่ศัตรูไปเรื่อยๆช็อตนั้นอยู่ภายใต้พลังของไฟอารีสังกัดพลังเจ้าตุ๊กตายัดนุ่นพูดได้เคโรจังหรือเคเบลอส รูปร่างลักษณะช็อตนั้นปรากฏตัวออกมาตอนแรกเป็นกลุ่มก้อนพลังงานสีชมพู หลังจากถูกซากุระสะท้อน damage จับจะปรากฏเป็นเอลสาวผมสีแดง มีผมสีเหลืองตรงกลางเด่นเป็นสง่า สวมเสื้อที่มีหนามแหลม สวมถุงมือ ความสามารถ เมื่อเราพูดปลุกความสามารถขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยตอนที่ 28 นะครับ เมยหลิงพูดคำว่าเล็งไปที่หัวใจของชาวหลาน ถ้าพูดคำว่าเล็งหรือโจมตีมันจะเหมือนเป็นการปลุกความสามารถ หรือแบบเป็นการทำงานของการนี้โดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราพูดปลุกความสามารถของช็อตมันจะโจมตีศัตรูหรือเป้าหมายไปเรื่อยๆ และก็จะเพิ่มความรุนแรงไปเรื่อยๆ ตอนผนึกช็อต น้องเมยหลิงคนดีคนสวย ซื้อการ์ดอธิษฐานมาจากร้านของคุณมากิ ซากุระจับจิตสัมผัสของ Clow Card ได้จากร้านของคุณมากิ เธอกับโทโมโยะไล่ขอดูการ์ดเพื่อนๆแต่ละคนในห้อง จนกระทั่งน่าจะจีฮารุจังอะครับที่บอกว่าเมยหลิงเองก็มาซื้อการ์ด ซากุระกับเชาหลานก็เลยออกตามหาเหมยหลิง แล้วก็พบว่าตอนนี้เหมยหลิงอยู่ที่โรงเรียน ในระหว่างที่ยื้อยุดฉุดกระชากขอการ์ดจากเหมยหลิงอยู่ เหมยหลิงก็ได้พูดปลุกความสามารถของช็อต และคนที่ซวยนั่นก็คือคู่หมั้นของเธอครับเชาหลาน เชาหลานถูกช็อตไล่ยิง ซากุระใช้ mirror สะท้อน damage กลับทำให้ช็อตนั้นได้รับบาดเจ็บ ก่อนที่จะถูกซากุระผนึกไป คนอะไรเกือบทำให้คู่หมั้นของตัวเองได้รับบาดเจ็บ clow card ใบต่อไป Sweet การ์ดที่จะทำให้คุณนั้นได้กลายเป็นเบาหวานแบบง่ายดาย การ์ดนี้ชื่นชอบของหวานและความหวาน การ์ดนี้อยู่ภายใต้พลังของ Light สังกัดพลัง Sun รูปร่างลักษณะ สวีทมาในรูปร่างคล้ายกับภูตสวมชุดคล้ายกับปุยเมฆเหมือนสายไหมพวกนี้ ที่ผมของเธอนั้นมาในทรงแอฟโฟรสีชมพู ที่ชุดประดับไปด้วยคาเบตโตะแล้วก็มาพร้อมกับไม้คทา นิสัยเธอไม่ชอบเกลือครับ ถ้าเกิดเธอโดนเกลือ เธอจะมีอาการ โตเต และสวีทนั้นชอบความหวานมากๆ ความสามารถเธอสามารถเพิ่มความหวานในเค้กและสามารถปรับเปลี่ยนสิ่งของนั้นให้กลายเป็นของหวาน ตอนผนึกสวีท ซากุระกับเพื่อนๆทำเค้กในคาบคหกรรม แต่หลังจากอบเค้กเสร็จ ทุกคนก็ได้ชิมเค้กที่ทุกคนทำผลปรากฏว่า เค้กนั้นมันออกมา หวานเจี๊ยบ ในครั้งต่อมาหลังจากที่ทุกคนนั้นออกไปจากห้องคหกรรม เธอกับชาวหลานออกตามหาสวีทและพบกับสวีทที่ออกมาเพิ่มความหวานในเค้กของทุกๆคน เธอกับชาวหลานช่วยกันปาเกลือใส่มัน และพอมันหยุด ซากุระก็ผนึกสวีทไปได้ คาเบโต ถ้าผมออกเสียงผิดขอโทษด้วยนะครับ เป็นขนมญี่ปุ่นทรงกลมขนาดเล็กมีลักษณะขรุขระทำมาจากน้ำตาลแล้วก็น้ำปรุงรส clow card ใบต่อไปแดชเจ้าสุนัขจิ้งจอกที่มีความเร็วมาก และสามารถแบ่งปันความเร็วนี้ให้แก่คุณได้แดชอยู่ภายใต้พลังของวินดี้สังกัดมูนหรือยูเอ รูปร่างและลักษณะแดชปรากฏตัวออกมาคล้ายกับสุนัขจิ้งจอกเฟนเนตตัวเล็กน่ารัก หูยาว หางยาว มีคริสตัลสีเขียว แล้วตัวของน้องนั้นเป็นตัวสีม่วงอ่อนนะครับ นิสัยของแดช น้องนั้นขี้อายมาก แต่ถ้าเราทำให้แดชนั้นเชื่องได้ น้องก็จะมีความน่ารัก แล้วก็จะจงรักภักดีกับเรา ความสามารถแดชวิ่งได้เร็วมากในระยะสั้นๆ และสามารถแบ่งปันความเร็วนี้ให้แก่คุณได้ ตอนผนึกแดสนะฮะ ผมขอพูดถึงตัวละครตัวนี้ก่อนนะครับ คุณเลเนี่ยเป็นตัวละครที่โผล่มาในตอนที่ 30 เธอได้มาเจอกับแดสที่หนีจากการจับกุมของซากุระ แล้วเธอก็ได้รับเลี้ยงแดสและได้ตั้งชื่อว่า PV คุณเลเนี่ยเป็นนักวิ่งของชมรมนักเขาว่ากีฬาใช่ไหมครับ อันนี้ถ้าผมผิดขอโทษเลยนะครับ แล้วตอนซ้อมเนี่ยอยู่ดีๆเธอก็มีความเร็วที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนในที่สุดเธอก็ เหมือนเป็นนักแข่งของโรงเรียนโทโมเอดะครับ โอเค กลับเข้าสู่เส้นเรื่องหลัก ซากุระที่ผนึกแดสต่อหน้าคุณเลไม่ได้ ซากุระตั้งใจว่าจะผนึกแดสภายหลัง แต่แดสนั้นก็ได้หลุดออกมา เธอทำใจผนึกแดสไม่ได้จริงๆ สุดท้ายเธอก็ต้องฝืนทำ เธอก็ผนึกแดสไปได้ นี่คือการจับ clow card ที่ซากุระไม่ยิ้มแล้วก็ไม่รู้สึกดีใจ เธอเต็มไปด้วยความรู้สึกเสียใจที่ผนึกแดส แดสนะฮะชาวหลาเป็นคนได้ไปจากการใช้เทพอัศนีในการโจมตี แต่พระเอกอย่างชาวหลานั้นก็ไม่ได้ใจร้ายสักทีเดียว ในวันแข่งขันของคุณเลนะฮะ ชาวหลาก็ได้เรียกแดสออกมา ซึ่งมันทำให้คุณเลนั้นมีพละกำลังใจในการแข่งขันวิ่ง100 เมตร และสามารถเอาชนะไปได้ ส่วนชื่อ PV นะฮะ คุณเลน่าจะ อ้างอิงมาจาก ลีกเด็กที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา พวก แถบตอนเหนือของ อเมริกาเหนืออะไรพวกนี้ครับ
เจ๋งมาก ยอดเยี่ยมมากเลยล่ะค่ะ ว้าว น่าจริงๆด้วย
Clow card ใบต่อไป จงขยายร่างข้าให้ใหญ่ทัดเทียมศัตรู Big และ Create Big และ Create การ์ดที่สามารถเพิ่มขนาดส่วนสูงกับการ์ดที่ถ้าเกิดว่าคุณนั้นรังสรรค์ความคิดของคุณลงไปในสมุดที่ชื่อว่า Create สิ่งของเหล่านั้นที่คุณรังสรรค์มันจะปรากฏออกมา การ์ดทั้งสองนั้นอยู่ภายใต้พลังของ Light สังกัด Sun รูปร่างและลักษณะของการ์ดทั้งสอง Big ปรากฏตัวออกมาตัวของบิ๊กนั้นสูงมาก ใส่ชุดในยุโรปตอนกลาง ตัวชุดนั้นเป็นสีฟ้าทั้งหมด ที่หัวใส่ฮังนิน ส่วน Create นั้นปรากฏตัวออกมาเป็นหนังสือเก่าๆ มีหน้าปกเป็นดาว8แฉก นิสัยนะครับ Big นั้นเป็นการ์ดที่ใจดี ส่วน Create นั้นไม่มี ความสามารถ ตอนที่บิ๊กนั้นหลุดออกมาจาก clow card บิ๊กทำให้สิ่งของรอบตัวนั้นเพิ่มขนาดทำให้มันตัวใหญ่ แล้วก็ตอนที่เป็น clow card กับซากุระการ์ดทำให้ตัวของซากุระนั้นตัวใหญ่ ก็เป็นการ์ดที่ซากุระน่าจะชอบนะ เพราะว่าซากุระเนี่ยถูกคุณพี่นั้นล้อว่าเป็นยายสัตว์ประหลาด ไม่ต้องกลัวแล้วซากุระจังใช้การ์ดเนี้ยตอบโต้คุณพี่ ส่วน Create นะครับจะทำงานตอนกลางคืน ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนั้นเขียนอะไรลงไปในสมุด Create มันก็จะปรากฏออกมาตอนกลางคืน อย่างตอนที่ 31 ที่มีทั้งมังกรฮิปโป แล้วก็เสือดำ ตอนผนึกการ์ดทั้งสองใบนะครับ ขอสรุปสั้นๆนะครับซากุระโทโมโยะเชาหลานเหมยหลิงออกตามหา clow card ตอนกลางคืน พวกเธอทั้ง 4 คนพบกับแมวที่ตัวใหญ่ พวกเธอนั้นวิ่งหนีแมวตัวนั้นก่อนจะมาพบกับบิ๊ก บิ๊กนั้นยอมให้ซากุระผนึกแต่ง่ายดาย ขณะที่พวกเธอทั้ง 4 คนนั้นกำลังจะกลับบ้าน อยู่ดีๆ ก็มีเหล่าสัตว์ปริศนาปรากฏออกมา ดวงตาของสัตว์เหล่านั้น ตาลายๆ ดูน่ารัก แล้วก็มีปีก ฝีมือของคนที่รังสรรค์นะฮะ ก็คือนาโอโกะจังที่ไปซื้อสมุด Create มาจากร้านค้าเก่าๆแห่งหนึ่ง และในระหว่างที่ 4 คนนั้นกำลังคุยว่านี่คือฝีมือของการ์ดอะไร ก็มีมังกรตัวบะเอกปรากฏตัวออกมา เคโรจังนั้นขอให้ซากุระใช้การ์ดบิ๊กกับตัวเอง ซึ่งซากุระก็ไม่เอาฮะ แต่สุดท้ายก็ต้องทำอยู่ดี หลังจากที่ซากุระใช้บิ๊ก เธอพยายามเข้าขัดขวางมังกรตัวนั้น จนกระทั่งนาโอโกะจังรู้สึกง่วงนอนแล้วก็พอแล้ว และตัวของมังกรนั้นก็ค่อยๆจะสลายหายไป ซากุระก็เลยทำการผนึก Create ไปได้
ทำได้ดีมากเลยซากุระแต่ก็เกือบไปแล้วล่ะ
แต่ว่าตัวเธอนี่มันบ้อมจริง ๆ เลยนะ
เออน่าอายจังเลย
Clow card ใบต่อไป Change การ์ดที่มีพลังในการทำให้คนนั้นสลับร่างและสลับวิญญาณ Change นั้นอยู่ภายใต้พลังของ Dark สังกัด Moon หรือยูเอะรูปร่างและลักษณะ Change นั้นปรากฏตัวออกมาเหมือนกับกิ้งก่า ตัวสีฟ้า ตาสีส้ม แต่ใน art card จะปรากฏเป็นดวงตาสีเขียว และตาสีส้มนี้นะฮะจะไปปรากฏในซากุระการ์ดแทนนะครับ ความสามารถ Change นั้นเป็นการ์ดที่สามารถทำให้คนนั้นสลับร่างกันได้ แต่ยังคงพฤติกรรมแบบเดิมๆไว้อยู่นะฮะ ก็อย่างเช่น การพูด นิสัย แล้วก็การกระทำ อย่างเคโรจังที่อยู่ในร่างของเชาหลานก็จะพูดสำเนียงติดโอซาก้า ส่วนเชาหลานที่อยู่ในร่างของเคโรจัง เวลาอยู่ใกล้กับคุณยูกิโตะก็จะมีอาการหน้าแดงทุกครั้ง ถ้าอยากกลับคืนสู่ร่างเดิมนะฮะ ก็ต้องรอถึงวันพรุ่งนี้ รอให้พลังเวทของเชนนั้น ค่อยๆลดลงลดลง แต่ถ้าเกิดไม่มีการเปลี่ยนแปลง คุณก็จะอยู่ในร่างที่เชนนั้นเปลี่ยนให้ไปตลอด ตอนผนึกเชด ซากุระเคโรจังแล้วก็เชาหลานที่ออกมาตามจับเชดอยู่นั้น เคโรจังกับเชาหลานจับที่ตัวของเชดแล้วรอให้ซากุระมาผนึก ซากุระทำการผนึกเชดไปได้ แต่แล้วเคโรจังกับเชาหลานทั้งสองคนนั้นสลับร่างกัน เคโรจังกับเชาหลานจะต้องรอถึงวันพรุ่งนี้ และค่อยกลับมาให้ซากุระใช้การ์ด Change นั้น ทำให้ทั้งสองคนกลับคืนสู่ร่างเดิม แต่พอถึงเวลาจริงนะฮะเชาหลานในร่างของเคโรจังก็ได้หายไปซากุระโทโมโยะเคโรจังในร่างของเชาหลาน แล้วก็เมยหลิงที่เป็นห่วงเชาหลานมากๆ ทั้งสี่คนออกตามหาแล้วก็มาพบกับเชาหลานที่อยู่ตู้ครีบตุ๊กตา พวกเธอสามารถเอาเชาหลานออกมาได้ และพอเอาเชาหลานออกมาได้ซากุระก็ใช้การ์ด Change ทำให้เคโรจังกับเชาหลานกลับคืนสู่ร่างเดิม Change เป็นการ์ดใบแรกที่นอตติ้งขโมยไปใน The Movie นะครับ Clow card ใบต่อไป Freeze การ์ดที่สุดแสนจะแข็งแกร่ง มีพลังการแช่แข็งและลดอุณหภูมิ Freeze นั้นอยู่ภายใต้พลังของวอร์ตี้สังกัดมูนหรือยูเอ รูปร่างและลักษณะของ Freeze ที่เห็นได้ชัดจะเป็นปลายักษ์เหมือนปลาทองหางมาก ครีบแล้วก็หางนั้นจะเป็นน้ำแข็ง มีอัญมณีเม็ดใหญ่บนหัวของ Freeze ความสามารถ Freeze นั้นแช่แข็งสิ่งของได้ทุกอย่างรวมทั้งผู้คน แต่ถ้าเป็นคนที่มีพลังเวทอาจจะต้องใช้เวลาแช่แข็งคนเหล่านั้นนานหน่อย Freeze นั้นมีความสามารถลดอุณหภูมิ มันนั้นอาศัยอยู่ในน้ำแข็งได้ และโจมตีด้วยน้ำแข็ง แล้วก็ตอนที่ Freeze นั้นปรากฏตัวออกมา มันจะมาพร้อมกับน้ำแข็งห่อหุ้มร่างทำให้การโจมตีทางกายภาพแทบจะทำอะไรมันไม่ได้ นิสัยของ Freeze Freeze นั้นมีนิสัยที่ดุร้ายแล้วก็ฉลาด ตอนผนึก Freeze ซากุระและเพื่อนๆที่มาเล่นลานไอซ์สเกตกันแห่งหนึ่ง ในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังเล่นไอซ์สเกตกันอย่างมีความสุข Freeze นั้นก็ทำการแช่แข็งเพื่อนๆของซากุระให้อยู่ในสภาพน้ำแข็ง เหลือเพียงแค่เชาหลานแล้วก็ซากุระ ทั้งสองคนนั้นจะต้องรับมือกับการ์ด Freeze นี่เป็นการจับ Clow card ที่ยากลำบากมาก Freeze นั้นแข็งแกร่ง แล้วก็เวลาที่มันโผล่ออกมาจากน้ำแข็งนะฮะ มันก็ยังมีน้ำแข็งห่อหุ้มร่างของตัวเองอีก เชาหลานใช้ตัวเองล่อ Freeze มาให้ซากุระผนึกตอนที่มันนั้นโผล่ออกมาจากน้ำแข็ง และไม่มีน้ำแข็งห่อหุ้มร่างของมัน สุดท้าย Freeze ก็ถูกซากุระผนึกไปได้ พอผนึก Freeze ไปได้ อุณหภูมิทุกๆอย่างก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ต่อไปจะเป็น Clow card ที่ไม่ได้ไปปรากฏในอนิเมะหรือไม่มีตอนในมังงะ 1. Arrow Arrow นะฮะจะปรากฏใน The Movie 2 Bubble Bubble ไม่มีปรากฏในตอนผนึก Clow Card นะฮะ จะไปปรากฏอีกทีนึงก็ตอนเป็นซากุระการ์ด 3 Libra 4 True 5 Wave แล้วก็ Nothing 1 Arrow Arrow ปรากฏตัวออกมารูปลักษณ์เป็นเด็กผู้หญิงมาพร้อมกับธนู สามารถยิงธนูเป็นชุด แล้วก็สามารถเพิ่มจำนวนของธนูได้ 2. Bubble มาในรูปลักษณ์ของนางเงือกตัวน้อยดูเป็นมิตร เธออยู่สังกัดของวอตตี้ Bubble มีพลังในการสร้างฟองสบู่จะใช้ล้างรถล้างจาน หรือตอนเป็นซากุระการ์ดซากุระจังของเราก็เอา Bubble นั้นอาบน้ำให้กับเคโรจัง 4. Libra การ์ดที่มาในรูปลักษณ์ของตาชั่งสังกัดพลังเออร์ตี้ ความสามารถของ Libra สามารถจับได้ว่าใครนั้นโกหก ใครนั้นพูดความจริง ไพ่ใบที่ 4 นะฮะ True การ์ดที่สามารถลอดผ่านวัตถุสิ่งของไปได้ เธออยู่ภายใต้พลังของ Fairy สังกัด Sun หรือเจ้าตุ๊กตาแยะนุ่นพูดได้เคเบลอสพลังของทูนะฮะสามารถลอดผ่านวัตถุ เช่น เพดาน ผนัง ความหนาของวัตถุ แล้วก็ความแข็งแกร่งของพลังเวทก็มีส่วนที่จะทำให้ผ่านไปได้นะฮะ แต่ถ้าผ่านไปไม่ได้ก็ติดแงกอยู่ตรงนั้นไปตลอด เสื้อผ้าของทูแล้วก็ไฟนะฮะ เป็นเหมือนการยกย่องมรดกจีนของโครินะฮะ ผมพอไปหาข้อมูลมาได้นะครับ น่าจะเป็นชุดฮั่งฝูครับ เป็นคำที่เรียกเครื่องแต่งกายของชาวฮั่นในประเทศจีนครับ Clow Card ใบต่อไป Wave Wave นะฮะ อยู่ภายใต้พลังของวอตี้สังกัดมูน ความสามารถของ Wave Wave นั้นเป็นรองแค่วอตี้ควบคุมน้ำได้สร้างการโจมตีจากน้ำได้ แต่ไม่สามารถสร้างน้ำได้ด้วยตัวเองครับคือวอตี้เนี่ยเวลาปรากฏตัวออกมาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับสายน้ำแต่เวฟเนี่ยจะต้องพึ่งพาแหล่งน้ำตามธรรมชาติ